สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาติวเรื่องอนุกรมนะ มีทั้งหมดสิบข้อนะคะ ก็จะมีง่ายๆ basic basic บ้างอ่าบ้างนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีปนๆกันไปเนาะวันนี้มีสิบข้อนะคะ สวัสดีค่ะ น้องเอมมี่นะคะ คุณวัชรกรนะคะ คุณอรพันธ์คุณโบนะคะ น้องนกร คุณวิภาวันนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้มา late นิดนึงเนาะตอนแรกไลฟ์แล้วล่ะแต่แบบอยู่ดีมันก็เด้งออกนะคะ เลยต้องเข้าใหม่นิดนึง สวัสดีค่ะ อ่ะโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเรามาทำโจทย์อนุกรมนะคะ ไปพร้อมๆกันเลยจริงๆ เรื่องเนี้ย คือเคยลงไว้ให้แล้วแบบนานมามากแล้วนะคะห้า part เลยนะ มี part ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สามารถย้อนดูได้ที่เอ่อใน YouTube ได้เลยนะคะ อยู่ใน playlist แยกไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จริงๆอ่ะลงไว้ล่าสุดถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะตั้งแต่สิงหากันยานะคะ ซึ่งนานมามากแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยกะว่าอ่ะงั้นมาทบทวนเรื่องของอนุกรมกันบ้างนะคะเผื่อบางคนอาจจะลืมไปแล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มดูกันที่ข้อแรกกันเลยนะคะ อ่ะมาดูโจทย์ข้อที่หนึ่งกัน เขาบอกว่ายี่สิบหก สามเจ็ด ห้าสิบ หกห้าพี่อ้อมเคยบอกเสมอเนาะคือคือบอกมาตลอดเลยนะคะว่าไม่ว่าจะเป็น operation หรือว่าอ่าอนุกรมเนี่ยเวลาเราดูที่โจทย์ให้มาดูตัวเลขที่โจทย์ให้มาเนี่ยเราต้องแยกออกก่อนว่าเฮ้ยโจทย์ให้มาเนี่ยค่าของตัวเลขมันเพิ่มขึ้นหรือว่ามันลดลง เพราะว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นประเภทที่แบบเพิ่มขึ้นอาจสมมติพี่อ้อมเขียนให้ดูนะ ถ้าในกรณีที่มันเพิ่มขึ้น เราลองนึกถึงเครื่องหมายซิก็จะมีเครื่องหมายบวก เครื่องหมายคูณแล้วก็ยกกำลังถูกไหมที่จะทำให้ค่าของตัวเลขเพิ่มขึ้น แต่ถ้าสมมุติว่ามันลดลงอ่ะสมมุตินะ สมมุติว่าลดลง ก็จะเป็นลบ หารแล้วก็ square root นะคะ อันนี้คือคือลักษณะปกตินะ แบ่งออกเป็นหมวดย่อยๆ แต่ว่าในบางครั้งบางทีมันอาจจะมีการผสมกันบ้างก็ไม่เป็นไร แต่อันนี้คือเราดูแบบวิธีหลักๆเลยนะคะ คุณวันวิสา คุณอรพันธ์ คุณนัทนะคะ บอกว่า แปดสิบสอง เนาะ น้องนักกรนะคะ แปดสิบสอง น้องขนมต้มนะคะ แปดสิบสอง เหมือนกัน น้องเอมมี่ก็ แปดสิบสอง อ่ะ ทุกคน แปดสิบสอง เหมือนกันหมดเลยนะคะ น้องชงหมิงก็ แปดสิบสอง เหมือนกัน อ่ะ วิธีการคิดทำยังไง จริงๆ อันนี้ไม่ยากเลยเนาะ มันเป็นแค่ จริงๆ มันคือหนึ่งชั้นสองชั้นแค่นั้นเอง อันเนี้ยถ้าเราสังเกตนะคะ ตัวเลขเนี่ยมันเพิ่มขึ้น แต่ว่ามันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นแบบห่างกันมากใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราลองมาดูเป็นเครื่องหมายบวกกันก่อนนะคะ ยี่สิบหก บวกอะไรถึงจะมีค่าเป็น สามสิบเจ็ด ก็ต้องเป็น ยี่สิบหก บวก สิบเอ็ด ถูกไหม ต่อมา สามสิบเจ็ด บวกอะไรได้ ห้าสิบ ก็เป็น สามสิบเจ็ด บวก สิบสาม อ่ะ แล้ว ห้าสิบ บวกอะไรได้ หกสิบห้า ก็ต้องบวกกับ สิบห้า ซึ่งถ้าเราสังเกตตรงเนี้ยมันคือเลขคี่ มันเป็นเลขคี่ที่เรียงกัน เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็คือบวกเพิ่มมาอีกสอง บวกเพิ่มมาอีกสอง เพราะฉะนั้นถ้า สิบห้า บวกเพิ่มมาอีกสอง ตรงเนี้ยค่ะ มันก็จะต้องเป็น สิบเจ็ด นะคะ ดังนั้นก็จะได้คำตอบว่าจำนวนถัดไป เท่ากับ หกสิบห้า บวก สิบเจ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือมีค่าเป็น แปดสิบสอง ข้อนี้ก็คือสามารถมองแล้วตอบได้เลยด้วยซ้ำนะคะ ตอบ แปดสิบสอง ถูกต้องนะคะ สวัสดีค่ะ คุณจีรัตน์ น้องวัชรกร ถูกต้องนะคะ คุณทิพย์สุดา คุณเอิร์กใช่ไหมคะ ถูกต้อง อ่ะ คุณฟ้า คุณวิภาวันนะคะ ถูกต้อง อ๋อ น้องชงหมิงบอกว่าแฟนตัวยงผมหาย แสดงว่ามันน่าจะเกิดจากเข้ามาดูเพจบ่อยๆหรือเปล่า น่าจะใช่นะคะ อ่ะ ขอดูดูย้อนหลังได้ค่ะ คุณจิรัตน์ไม่เป็นไรนะคะ อ่ะ คราวนี้มาข้อที่สองกันบ้าง ข้อที่สอง ตัวเลขสลับสับเปลี่ยนไปไปมามานิดหน่อย ลองดูซิข้อนี้จะทำยังไงดี เพิ่มเพิ่มลดลดสลับสลับกันไปนะคะ ได้ไหมเอ่ย นี่ค่ะ คุณคมกริชใช่ไหมคะ อ่ะ มีใครได้ไหม เจ็ด เจ็ด หก สิบสอง แล้วก็ห้า ถามว่าเลขจำนวนถัดไปนะคะ คือเลขอะไร อ่ะ คุณนัทบอกว่า สิบเจ็ด นะคะ คุณนัทตอบมาแล้วว่าเป็น สิบเจ็ด มีใครได้อีกไหมเอ่ย อ่ะ คุณวัชรกรนะคะ สิบเจ็ด นะคะ อ่ะ น้องนกรบอกว่างองู สิบเจ็ด คุณอรพันธ์ก็ สิบเจ็ด คุณวันวิสาก็ สิบเจ็ด นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อ่ะ น้องขนมต้มนะคะ สิบเจ็ด เหมือนกัน คุณธัญเรศ สิบเจ็ด คุณแชมป์ สิบเจ็ด นะคะ ทุกคนส่วนใหญ่ก็คือ สิบเจ็ด หมดใช่ไหม น่าจะใช้วิธีเดียวกันเนาะ ก็คือถ้าสมมุติว่าเลขมันสลับไปสลับมาแบบนี้ เราอาจจะมองแบบก้าวกระโดดก็ได้เนาะ คือพี่อ้อมก็จะมองแบบนี้ กรุ๊ปแรกเป็นเจ็ด หก ห้า แสดงว่าอันถัดไปไม่ต้องเป็น สี่ สาม สอง หนึ่ง แต่ถามว่ามันใช่กรุ๊ปเดียวกันไหมกับสิ่งที่เราอยากจะได้ ไม่ใช่ ถูกไหมมันไม่ใช่นะคะ มันคนละกรุ๊ปเลยเนาะ เพราะฉะนั้นเราใช้วิธีนี้ก็ได้ ถ้ามองแบบกระโดดไปแล้วกรุ๊ปเนี้ยเราไม่ได้ใช้เราตัดทิ้งไปเลยไม่ต้องสนใจ เพราะฉะนั้นเจ็ดไปสิบสอง เจ็ดไปสิบสองทำไง ก็บวกไปห้า เพราะฉะนั้นอันถัดไปถ้าบวกไปห้าอีก ก็จะมีค่าเป็นสิบเจ็ด ข้อนี้ก็จะง่ายๆไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตอบช้อยข้ององูนะคะ ตอบข้ององูอ่า ถูกทุกคนนะคะ วันนี้น่าจะถูกทุกคนแหละเนาะ เพราะว่าเป็นเรื่องอนุกรมแบบมันไม่มีโจทย์ปัญหาเลยนะคะ โอเค ไปต่อนะคะ ข้อที่สาม วันนี้มีสิบข้อนะคะ ย้ำนะ วันนี้มีสิบข้อ อ่ะ คราวนี้มาดูข้อที่สามกันบ้าง ได้ไหมเอ่ย ข้อที่สาม เจ็ด สิบสอง ยี่สิบเจ็ด ห้าสอง จากเจ็ดกระโดดไปเป็นห้าสิบสองเลย แต่ว่ากลางทางก็คือเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ สามารถเป็นเครื่องหมายอะไรได้บ้างถ้าเพิ่มขึ้น ก็จะมีการบวก การคูณนะคะ แล้วก็เลขยกกำลัง อ่ะ มีใครได้ไหมเอ่ย เจ็ดไปสิบสองเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ สิบสองไปยี่สิบเจ็ดเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ดไปห้าสิบสองเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ คุณนัทนะคะ ตอบมาแล้วเรียบร้อยว่าเป็นแปดสิบเจ็ดนะคะ น้องเอมมี่บอกว่าแปดสิบเจ็ดเหมือนกัน มีใครได้อีกไหม อ่ะ น้องวัชรกรนะคะ บอกว่าแปดสิบเจ็ดเหมือนกัน น้องขนมต้มแปดสิบเจ็ดนะคะ คุณธัญเรศเนาะแปดสิบเจ็ดข้อความเหมือนกันหมดเลยนะคะ เอาง่ายๆ คุณคมกิจนะคะแปดสิบเจ็ดเหมือนกัน สวัสดีค่ะ คุณณภัส อ่ะ มาดูซิว่าข้อนี้ตอบอะไรเอ่ย อ่ะ สมมติพี่อ้อมเอามาทดข้างล่างเนาะ เจ็ด สิบสอง ยี่สิบเจ็ด ห้าสอง แล้วก็จุดจุดจุด เราอยากจะหาจำนวนจุดจุดจุดใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ลองโยงเส้นมาก่อน ดูไปทีละชั้น เจ็ดไปสิบสองทำยังไง ก็บวกเพิ่มไปห้าถูกไหม สิบสองไปยี่สิบเจ็ดได้ยังไง ก็บวกเพิ่มไปสิบห้า อันนี้บวกเพิ่มไปยี่สิบห้า สังเกตไหมคะว่าตรงนี้เป็น เป็นยังไง มันเพิ่มขึ้นทีละสิบใช่ไหม ชั้นที่สองก็คือบวกเพิ่มไปสิบ บวกเพิ่มไปสิบ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องบวกเพิ่มไปสิบ นั่นหมายความว่ายี่สิบห้ากับสิบตรงนี้รวมกันกลายเป็นสามสิบห้านะคะ นั่นหมายความว่าชั้นถัดไปอีกด้านบนอันที่เราอยากจะได้ ก็จะได้ว่าจำนวนถัดไป อ่า จำนวนถัดไปเท่ากับห้าสิบสองบวกสามสิบห้านะคะ ก็จะมีค่าเป็นแปดสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นใครตอบช้อยข้อคอควายนะคะ ถูกต้อง ตอบแปดสิบเจ็ดนะคะ อันนี้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยเนาะ สวัสดีค่ะ คุณวันวิสานะคะอ่ะถูกต้องค่ะ สวัสดีค่ะ คุณน้ำเย็น คุณวันวิสาถูกต้องนะคะ คุณทิพย์สดาถูกต้อง คุณณัฐวัฒน์เนาะ คุณแก้ม คุณหนึ่งใช่ไหมคะ ถูกต้องเนาะ น้องอัญญพรนะคะ ถูกต้อง คุณฟ้าถูกต้อง น้องเอมมี่ถูกต้องนะคะ ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบนะคะ ถูกต้องเลย โอเค ไปต่อนะคะ โอเค ไปต่อนะ ข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยเก้า เก้าสิบเจ็ด แล้วก็เจ็ดสิบแปด สังเกตไหมว่าข้อนี้จะไม่เหมือนกับสามข้อแรกแล้ว เพราะสามข้อแรกมันคือการเพิ่มขึ้นใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยค่าของตัวเลขมันลดลงนะคะ ลดลงก็สามารถเป็นลบเป็นหารเป็น square root ได้นะคะ สวัสดีค่ะ คุณพรทวี ดูซิว่าข้อนี้ถ้าสมมติว่ามันมันไม่ได้ห่างกันมาก เราก็ลองเช็คด้วยวิธีการลบดูก่อนว่าเฮ้ยเผื่อมันอาจจะมีความสัมพันธ์อะไรออกมาให้เราดูก็ได้นะคะ อย่างอันเนี้ยร้อยยี่สิบมาร้อยสิบหกก็ลบไม่เยอะถูกไหมร้อยสิบหกมาร้อยเก้าก็ลบไม่เยอะเหมือนกัน ลบมาทีละนิดทีละนิดลองดูซิว่ามันเกิดจากลบอะไรบ้าง คุณอรพันธ์ตอบมาแล้วนะคะ ว่าเป็นข้อขอไข่นะคะ อ่ะมีใครได้อีกไหม อ่ะพี่อ้อมเอาออกมาเขียนข้างนอกใหม่นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยเก้า เก้าสิบเจ็ด แล้วก็เจ็ดสิบแปดอ่ะ ตรงนี้ อ่ะคุณนัทนะคะบอกว่า ห้าสิบนะคะ คุณนัทบอกว่าห้าสิบตอนนี้มีมีสองช้อยนะ คือมีห้าสิบกับมีหกสิบคุณอรพันธ์บอกว่าหกสิบนะคะ น้องขนมต้มบอกว่าห้าสิบคุณนัทห้าสิบ มีคนตอบหกสิบมาแล้วนะคะ แสดงว่าอันนี้มันมีสองช้อยใช่ไหมทำยังไงดีถ้าอย่างนั้น ดูดีๆนะ ข้อนี้ดูดีๆนะคะ อ่ะคุณฟ้าบอกว่าหกสิบนะคะ คุณแชมป์บอกว่าห้าสิบคุณพรทวีบอกว่าห้าสิบแสดงว่ามันมีสองวิธีใช่ไหมถึงตอบไม่เหมือนกัน หรือไม่ก็ลองเช็คตัวเลขที่เราลบดูก่อนว่าเฮ้ยมันใช่หรือเปล่า เช็คดีๆนะ น้องซอฟบอกว่าห้าสิบนะคะ คุณฟ้าห้าสิบอ่ะคุณฟ้าเปลี่ยนใช่ไหมเป็นห้าสิบน้องธัญเรศบอกว่าห้าสิบเหมือนกัน อ่ะคุณณัฐวัฒน์ห้าสิบนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีสองช้อยอยู่เนาะคือกอไก่กับขอไข่นะคะ มีทั้งห้าสิบมีทั้งหกสิบ อ่ะคุณฟ้าบอกว่าขอเปลี่ยนนะคะ คุณวันวิสาบอกว่าห้าสิบเหมือนกันนะคะ น้องเอมมี่ห้าสิบ อ่ะพี่อ้อมก็จะโยงเส้นให้ดูแบบนี้ดูทีละ step นะคะ ไม่ต้องรีบ อ่ะพี่อ้อมก็จะโยงเส้นให้ดูก่อน อ่ะอย่างอันเนี้ยร้อยยี่สิบมาที่หนึ่งร้อยสิบหกก็แปลว่าโดนลบออกไปสี่ใช่ไหม แล้วก็ขยับมาโดนลบออกไปเท่าไหร่โดนลบออกไปเจ็ด แล้วก็อันนี้ลบออกไปสิบสองลบออกไปสิบเก้าประเด็นคือสิ่งที่เราต้องหาเพิ่มก็คือระหว่างชั้นที่หนึ่งตรงเนี้ย สี่เจ็ดสิบสองสิบเก้าเนี่ยมันมาจากอะไร ลบสี่ทำยังไงให้กลายเป็นลบเจ็ดก็ลบเพิ่มไปอีกสามใช่ไหมลบเจ็ดทำยังไงให้เป็นลบสิบสองก็ลบเพิ่มไปอีกห้าลบสิบสองทำยังไงให้เป็นลบสิบเก้าก็ลบเพิ่มไปอีกเจ็ดแสดงว่าจริงๆตรงเนี้ย อันนี้พี่อ้อมขอละไว้ในบรรทัดล่างนะคะบรรทัดล่างก็คือมันเพิ่มมาทีละลบสองลบสองลบสองแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าพี่อ้อมขอเขียนแค่ตรงสีเหลืองนะคะอันนี้มันเป็นสาม ห้า เจ็ดเนาะเพราะฉะนั้นถัดไปนะคะก็จะต้องเป็นลบเก้านั่นหมายความว่าถ้าสมมุติว่าตรงนี้เป็นลบสิบเก้าแล้วตรงนี้ลบเพิ่มอีกเก้าจะได้ว่าตรงนี้นะคะลบเพิ่มไปอีกยี่สิบแปดดังนั้นอ่ะดังนั้น เราก็จะสรุปว่าจำนวนถัดไปนะคะจำนวนถัดไปเท่ากับ เจ็ดสิบแปดลบยี่สิบแปดนะคะ จะต้องมีค่าเท่ากับ ห้าสิบนะคะ ย้ำนะ จะต้องมีค่าเท่ากับ ห้าสิบ ก็คือช้อยข้อกอไก่นะคะ ใครตอบกอไก่มาถูกต้องนะคะอ่ะส่วนใหญ่ก็จะตอบกอไก่เนาะ โอเค อ่ะหลังๆมาตอบถูกหมดเลยนะคะ คุณภัทรถูกต้อง น้องนกร คุณน็อตนะคะ ถูกต้อง โอเค ไม่เป็นไร ผิดก็ไม่เป็นไร ผิดก็แค่แก้ไขเนาะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ห้า วันนี้มีสิบข้อนะคะ ข้อที่ห้า ตัวเลขเพิ่มขึ้น อ่ะ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด สามสอง สี่สี่ แล้วก็หกสิบเอ็ด อ่ะ มันเป็นการเพิ่มขึ้น แสดงว่าก็น่าจะเป็นบวกคูณยกกำลังประมาณนี้นะคะ ไม่ไกลเกินกว่านี้หรอก ยกเว้นแต่ว่ามันจะเอามาผสมกัน อ่ะ ลองดูทีละขั้นตอนสิ ได้เป็นอะไรเอ่ย วันนี้น่า น่าจะเลิกไลฟ์เร็วกว่าวันอื่น เพราะว่ามันไม่ใช่โจทย์ปัญหาเนาะแล้วแบบมันเป็นเหมือนออกแนวคณิตคิดเร็วนะคะ แป๊บๆก็น่าจะได้ละ อ่ะ วันนี้มีสิบข้อนะคะ แล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะจำไม่ได้นะคะ ว่าพรุ่งนี้จะติวให้เรื่องอะไร ขอดูก่อนนะ อ่ะพรุ่งนี้นะคะ เป็นเรื่องของ operation คล้ายๆกับเรื่องนี้แหละ เพียงแต่ว่ามันจะต้องหา pattern เองเหมือนเดิมเนาะทำเหมือนเดิมนะคะ ที่ operation ก็คืออันที่มันเป็นพวกดอกจัน พวก sharp พวกสัญลักษณ์แปลกๆ พวกนั้นแหละ อ่ะคุณนัทบอกว่า เก้าสิบ นะคะ คุณสุดใจนะคะ บอกว่า เก้าสิบ คุณคมกริตเก้าสิบ น้องนกร คุณภัทรเก้าสิบ เหมือนกันหมดเลยนะคะ คุณฟ้า คุณธัญเรศตอบเหมือนกันทุกคนเลยนะคะ คุณหนึ่งนะคะ เก้าสิบ เหมือนกัน อ่ะ เรา เราก็มาเช็คเนาะ จาก ยี่สิบ ไป ยี่สิบเจ็ด อ่ะ ดูซิ มันเพิ่มอะไรยังไงเท่าไหร่ อ่ะ ตอนนี้มีคนตอบ เก้าสิบ เหมือนกันหมดเลย เก้าสิบ เหมือนกันหมดเลย อ่ะ ดูซิคนอื่นจะตอบเท่าไหร่เอ่ย อ่ะ อันนี้พี่อ้อมก็ทำให้ดูแบบนี้นะคะ จาก ยี่สิบ ไป ยี่สิบเจ็ด อ่ะ มันคือบวกเจ็ดถูกไหม แล้วจาก ยี่สิบเจ็ด ไป สามสิบสอง มันคือบวกห้า อันนี้บวก สิบสอง และอันนี้บวก สิบเจ็ด บางคนอาจจะงงว่า เฮ้ย ทำไมอันนี้บวกเยอะ ทำไมอันนี้บวกน้อย แล้ว แล้วอันนี้ก็กลับมาเยอะ พี่อ้อมให้ดูความสัมพันธ์แบบนี้ ตรง สิบสอง เนี่ย อ่ะ ดูตรง สิบสอง นะ ตรง สิบสอง มาจากไหน ถ้าเราดูความสัมพันธ์ของตัวเลขดีๆนะคะ เราจะเห็นว่า สิบสอง เนี่ย มันมาจาก เจ็ด กับห้า แล้ว เจ็ด กับ ห้า ตรงนี้มาจากไหน ก็นี่ไง มาจากตัวเลขข้างหน้ามันสองตัว อ่ะ เอาใหม่ สมมติไม่มั่นใจ ลองเช็คที่ สิบเจ็ด สิบเจ็ด มาจากใคร เมื่อกี้เราบอกว่า สิบสอง เนี่ย เกิดจากตัวเลขข้างหน้าสองตัวรวมกันใช่ปะ เพราะฉะนั้นข้างหน้า สิบเจ็ด ก็ต้องเกิดจากใคร เกิดจากห้าเนี่ย บวกกับ สิบสอง นั่นหมายความว่าจำนวนตรงเนี้ย จำ จำนวนตรงเนี้ยที่เรากำลังจะหาเนี่ย ว่า หกสิบเอ็ด บวกเพิ่มไปเท่าไหร่นะคะ ก็เกิดจาก สิบสอง บวกกับ สิบเจ็ด เพราะฉะนั้น สิบสอง บวกกับ สิบเจ็ด มีค่าเป็น ยี่สิบเก้า แต่ ยี่สิบเก้า ไม่ใช่คำตอบนะ มันคือค่าที่จะต้องเพิ่มขึ้นเฉยๆ ถูกไหม ดังนั้นนะคะ เราจะได้ว่าจำนวนถัดไป ก็เกิดจาก หกสิบเอ็ด บวก ยี่สิบเก้า นะคะ ทดหนึ่งออกมาก็กลายเป็น เก้าสิบ นะคะ เพราะฉะนั้นใครตอบ เก้าสิบ ถูกต้องนะคะ ตอบช้อยข้อขอควายอ่ะ ส่วนใหญ่ก็คือตอบถูกแหละเนาะ เป็นเรื่องอนุกรมนะคะ บวกสะสมใช่ค่ะ บวกสะสมไปเรื่อยๆ ถูกต้องนะคะ ถูกทุกคนเลยเนี่ยจากที่ดูคอมเมนต์นะคะ โอเค คุณฟ้าบอกว่าพรุ่งนี้ขอลาใช่ไหมอย่าลืมมาดูย้อนหลังนะคะ น้องเอมมี่ถูกต้องนะคะ น้องนกรถูกต้อง โอเค ไปต่อนะคะ ตอนนี้มาได้ครึ่งทางแล้ว ต่อไปมาดูข้อที่หก ข้อที่หก อันนี้ง่ายมาก ออกบ่อยมากนะคะ โจทย์ลักษณะนี้มองปุ๊บตอบปั๊บได้เลย แทบจะไม่ต้องทด ไหนลองไม่ทดดูซิ เรามองโจทย์ออกไหมคะ ข้อที่ข้อที่หก อันนี้คือออกบ่อยมากจริง เห็นเจอหลายสนามแล้ว ทั้งกพท้องถิ่นครูผู้ช่วยคือออกแบบเยอะมาก อ่ะคุณนัทบอกว่า ยี่สิบห้า นะคะ อันนี้คือมองแล้วตอบเลยใช่ไหมคุณนัทบอกว่า ยี่สิบห้า คุณอรพันธ์ก็ ยี่สิบห้า เหมือนกัน บางคนอาจจะยังงงๆอยู่เนาะด้วยความที่ว่าถ้าบางคนที่แบบไม่ค่อยได้ทำโจทย์เลขใช่ไหมนานๆเจอทีเนี่ยอาจจะต้องแบบว่าแอบทดนิดนึงแต่ก็ได้ก็ก็ไม่เป็นไรเนาะคือเข้าใจแหละว่าเราไม่ได้อยู่กับตัวเลขทุกวันนะคะ คุณวิภาวันนะคะ ถูกต้องนะคะ คุณ อ่าน้องชงหมิงถูกต้องนะคะ คุณนิพาพรนะคะ ถูกต้อง วิธีการมองคืออะไรทำไมตรงนี้ถึงเป็น ยี่สิบห้า เราก็ดูจากตรงนี้ก็ได้ สิบหกอ่ะ มันเกิดจากสี่คูณสี่ใช่ไหมมันก็คือสี่กำลังสอง เก้าเกิดจากสามคูณสามก็คือสามกำลังสอง อันนี้ก็คือสองกำลังสอง หนึ่งก็คือหนึ่งกำลังสอง และศูนย์คือศูนย์กำลังสอง เพราะฉะนั้นสังเกตไหมคะว่าทุกตัวเนี่ยมันเป็นยกกำลังสองเหมือนกันหมดเลยกำลังสอง สอง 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 เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเกิดจากห้ายกกำลังสอง ซึ่งมันมีค่าเป็น ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบช้อยข้อขอไข่ได้เลยนะคะ ตอบข้อขอไข่ อ่ะหรือหรือมองอีกวิธีหนึ่งก็ได้ก็คืออาจจะใช้เป็นการบวก เช่น อ่ะตรงเนี้ยมันเป็นบวกหนึ่งใช่ปะอันนี้บวกสาม บวกห้าบวกเจ็ดแล้วบวกเก้าก็ทำได้เหมือนกันนะคะ สามารถใช้ได้เหมือนกันได้สองวิธีนะ คือจะไล่มาเป็นเลขยกกำลังก็ได้ หรือจะใช้เป็นการบวกก็ได้นะคะ บวกแบบเลขคี่นะคะ บวกทีละหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า อ่ะแบบที่คุณณภัสบอกก็ได้นะคะ บวกสามห้าเจ็ดเก้า อ่ะโอเค ต่อไปนะคะ ข้อที่เจ็ดนะ ข้อที่เจ็ดเหลืออีกสี่ข้อนะคะ อยู่ด้วยกันก่อนนะ อ่ะข้อที่เจ็ดเขาบอกว่า หนึ่ง สอง เก้า หกสิบสี่ อันนี้พี่อ้อมจำได้ว่ามันเคยออก แต่จำไม่ได้ว่าเป็นสนามไหนนะคะ อันนี้เป็นข้อสอบจริงเลย อ่าแต่ว่า choice มันมันมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ มันจะมีทั้ง choice ที่จริงและไม่จริงนะคะ คือเขาเอามาคละใหม่ แต่โจทย์ข้อนี้จำได้ว่าเคยออกไปแล้วด้วยนะคะ แต่จำสนามไม่ได้นะ อันนี้คือหนึ่ง สอง เก้า หก สี่ บางคนรีบมองแบบเมื่อกี้ใหญ่เลย ใช่ เราสามารถใช้เลขยกกำลังได้นะคะ แต่ว่าจะต้องมีการ adapt นิดนึง ต้องประยุกต์นิดนึง จัดรูปใหม่ ลองจัดรูปใหม่ดูก่อน ได้ไหมเอ่ยข้อนี้ อ่ามีคนตอบมาแล้วนะคะ อ่าคุณนัทบอกว่าหกร้อยยี่สิบห้าคุณวันวิสาคุณอรพันธ์คุณจตุพรคุณธัญเรศน้องเอมมี่นะคะคุณฟ้าคุณน็อตบอกว่าหกร้อยยี่สิบห้าแสดงว่าน่าจะจัดรูปโดยใช้วิธีเดียวกันใช่ไหมอ่าคุณคมกิตนะคะหกร้อยยี่สิบห้าเหมือนกันนะคะ อ่าคุณณภัสก็หกร้อยยี่สิบห้า มีใครได้อีกไหมเอ่ย น้องนกรนะคะบอกว่างองูเหมือนกันบางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยทำไมคนอื่นเขาเขาจัดรูปกันยังไงทำไมถึงคิดได้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวมาเฉลยให้ดูนะคะคือมันเป็นแบบนี้พี่อ้อมขอเล่าโจทย์มาใหม่นะคะหนึ่ง สอง เก้า หกสิบสี่คือมันเป็นเลขยกกำลังซึ่งถามว่าสามารถทำได้ไหมทำได้อย่างอันนี้ค่ะเก้าเนี่ยเราจัดแบบเมื่อกี้ก็ได้นะออกมาเป็นรูปของสามกำลังสองแต่คำถามคือแล้วสองอ่ะเกิดจากอะไรถ้าจะบอกว่าสองกำลังสองก็ไม่ได้ใช่ไหมมันคือสองกำลังหนึ่งอ่ะพี่อ้อมให้มองแค่นี้ก่อนดูนะฐานเป็นสอง ฐานเป็นสามถ้าไปทางขวาฐานก็ต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ปะเพราะฉะนั้นถ้าพี่อ้อมย้อนกลับมาทางซ้ายฐานก็น่าจะต้องเป็นเลขหนึ่งอ่ะคราวนี้มาดูเลขชี้กำลังมาดูเลขชี้กำลังกันบ้างเลขชี้กำลังเนี่ยตรงนี้เป็นหนึ่งเป็นสองถ้าไล่ไปทางขวาก็ต้องเป็นสาม สี่ ห้า หก เจ็ดไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าย้อนกลับมาฝั่งซ้ายก็จะต้องเป็นยกกำลังศูนย์อะไรก็แล้วแต่นะคะยกกำลังศูนย์มีค่าเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นหนึ่งกำลังศูนย์ก็เลยได้หนึ่ง หนึ่ง สอง สามเพราะฉะนั้นหกสิบสี่ต้องเกิดจากสี่ถูกไหมคราวนี้เช็คเลขชี้กำลังศูนย์ หนึ่ง สองแสดงว่าถัดไปต้องเป็นสามซึ่งสี่กำลังสามก็มีค่าเป็นหกสิบสี่จริงๆเพราะฉะนั้นนะคะก็จะได้ว่าอันถัดไปเนี่ยมันก็ต้องเป็นห้ายกกำลังสี่ ห้ากำลังสี่เนี่ยก็คือหกร้อยยี่สิบห้าเพราะฉะนั้น ตอบได้เลยนะคะว่าเป็นช้อยข้ององูนะคะตอบหกร้อยยี่สิบห้านะคะ โอเคถูกต้องนะคะถูกต้องเลยทุกคนเลยถูกหมดทุกคนเลยนะคะอ่ะต่อไปนะข้อที่แปดนะคะข้อที่แปด อ่ะมาเป็นแบบนี้น่าจะพอมองออกเนาะเพราะว่าเลขมันแบบชัดเจนเลยอะข้อเนี้ยได้ไหมเอ่ยสมมติลองไม่ทดอ่ะได้ไหมลองไม่ทดลองคิดในใจได้ไหมเอ่ย มีใครได้ไหม ลองมองแล้วตอบสิ ได้ไหมคะ เลขมันชัดอยู่นะข้อเนี้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเป็นเรื่อง operation นะย้ำนะเป็นเรื่อง operation ก็จะมีมาให้ทำแบบเนี้ยสิบข้อเหมือนกันนะคะจุกๆกันไปเลยสิบข้อแล้วก็เดี๋ยวจะแชร์อันเก่าไว้ให้ด้วยเนาะเดี๋ยววันนี้นะคะถ้าไลฟ์เสร็จเดี๋ยวพี่อ้อมจะแปะลิงก์ห้า part อันเก่าอะรวมกับของวันนี้ด้วยเป็นหก part นะคะเฉพาะเรื่องของอนุกรมเนี่ยเดี๋ยวจะแปะไว้ให้แล้วก็ย้อนไปทบทวนได้นะคะเพราะว่าลงไว้นานมามากแล้วเนาะคุณแชมป์บอกว่ากอไก่หรือเปล่าใช่ไหมคุณอรพันธ์บอกว่า สิบหกนะคะ อ่ะ มีคนบอกว่าสามสิบสองอ่ะประเด็นคือตอนเนี้ยมีเกือบทุกช้อยแล้วนะ มีกอไก่นะคะ ก็คือมีหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มีสามสิบสอง แล้วก็มี สิบหกอ่ะ ลองดูซิข้อนี้จะทำยังไงเอ่ย อ่ะ รอดูนะ รอดูนะ อันนี้ใครได้ไหมอ่ะตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะตอบเป็นสามสิบสองใช่ไหมส่วนใหญ่ก็จะเป็นสามสิบสองอ่ะวิธีการคิดทำยังไงเอ่ย บางคนอาจอาจจะมองแบบนี้อ่ะสมมตินะ ห้า สี่ สามก็คือเป็นอีกช่องหนึ่งไปเลยเป็นอีกประเภทหนึ่งไปเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะต้องมองอีกบล็อกหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งแบบนี้อ่ะสมมติมองแบบนี้นะ ยี่สิบห้าเนี่ยเกิดจากอะไรยี่สิบห้าเกิดจากห้ายกกำลังสอง คล้ายๆกับอันเมื่อกี้เลยลองจัดรูปเลขยกกำลังดูนะคะแล้วคราวนี้หกสิบสี่เกิดจากอะไรหกสิบสี่เนี่ยมันสามารถทำได้หลายแบบนะมันอาจจะเป็นแปดกำลังสองก็ได้อาจจะเป็นสองกำลังหกก็ได้อาจจะเป็นสี่กำลังสามก็ได้อย่างอันนี้ก็เหมือนกันแปดสิบเอ็ดเนี่ยเป็นได้ทั้งสามกำลังสี่เป็นได้ทั้งเก้ากำลังสองแต่ว่าวิธีการจะเลือกว่าดูจากอันไหนเนี่ยมันจะต้องมีความสัมพันธ์กันด้วยนะคะอย่างอันนี้สมมติพี่อ้อมต่อจากห้ากำลังสองใช่ปะถ้าน้องสังเกตนะตรงนี้เป็นกำลังสองเหมือนกัน ถามว่าได้ไหมได้แต่ว่าตรงฐานตรงนี้มันจะมีปัญหาถ้าลองเอามาต่อกันนะเพราะฉะนั้นอันนี้พี่อ้อมจะเลือกเป็นสี่ยกกำลังสามเห็นปะห้า สี่เพราะฉะนั้นถัดไปต้องเป็นสามคราวนี้มาดูเลขชี้กำลังกันบ้างอันนี้เป็นสองเป็นสามเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องเป็น สี่นะคะนั่นหมายความว่าจำนวนถัดไปจะได้เป็นอะไรห้าสี่สามก็ต้องเป็นสองใช่ไหมแล้วก็ยกกำลังเพิ่มขึ้นเป็นยกกำลังห้าเพราะฉะนั้นสองกำลังห้านะคะมีค่าเป็นสามสิบสองตอบช้อยข้อคอควายนะคะตอบช้อยข้อคอควาย อ่ะ ส่วนใหญ่ก็จะตอบเป็นสามสิบสองเนาะเป็นข้อคอควายทั้งนั้นเลยนะคะ โอเคสองกำลังห้าถูกต้องนะคะถูกต้องไปต่อนะคะข้อที่เก้าข้อที่เก้าคราวนี้มาเป็นตัวเลขแบบนี้เริ่มต้นที่ศูนย์จบท้ายด้วยสี่สิบแปดก็น่าจะเป็นการบวกใช่ไหมน่าน่าจะนะน่าจะเป็นการบวก อ่ะอันนี้พี่อ้อมโยงเส้นรอไว้ก่อนเลยนะคะ อ่ะ ได้ไหมเอ่ย ศูนย์ไปสามสามไปสิบสองสิบสองไปยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดไปสี่สิบแปด อ่ะมีใครได้แล้วไหม ได้ไหมเอ่ย อ่ะมีคนตอบมาแล้วหรือยัง อันนี้เป็นสามใช่ไหม อันนี้เป็นเก้า อันนี้เป็นสิบห้า อันนี้เป็นยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นถ้าเรามองจากตรงนี้นะคะ มันบวกเพิ่มเป็นหก หก หก และอันนี้ก็หก เพราะฉะนั้นอันถัดไปก็ต้องบวกเพิ่มไปยี่สิบเจ็ดถูกปะก็จะได้ว่าสี่สิบแปดบวกยี่สิบเจ็ดได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย สี่สิบแปดบวกยี่สิบเจ็ดก็เท่ากับเจ็ดสิบห้านะคะ เพราะฉะนั้นเป็นช้อยข้อขอไข่นะคะ ตอบข้อขอไข่ อ่ะ มาถึงข้อสุดท้ายนะ มาถึงข้อสุดท้าย เขาบอกว่าตัวนี้ อ่ะ ลองมองลักษณะการคิดซิว่าหน้าตามันเป็นยังไงเอ่ย อ่ะ ได้ไหมเอ่ย ข้อนี้ดูดีๆนะ ตัวเลขเหมือนเหมือนเหมือนจะเยอะนะ แต่ว่า แต่ว่า เออไม่ยากเท่าไหร่ ถ้าเรามองดีๆนะคะ ตรงนี้มันเป็นหลักหมื่น ตรงนี้มันเป็นหลักหมื่น แต่ว่าตรงนี้มันเป็นหลักพันใช่ปะวิธีการสังเกตคือลองเช็คดูซิห้าคูณอะไรได้ยี่สิบ มันก็คือคูณสี่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นลองเช็คซิว่ายี่สิบสี่คูณสี่ได้เก้าสิบหกไหม วิธีการเช็คนะคะ คือพยายามมองตัวหน้ากับตัวหลังเนาะ หน้าสุดกับหลังสุดที่เป็นหลักหน่วย อ่ะ ได้ไหม อันเนี้ยถ้าเราลองลองหารตัวเลขออกมานะคะ เราคือเราจะมองแล้วเรารู้เลยว่าเฮ้ยตัวเลขอะมันลดลงไปเยอะมาก จาก สองหมื่นเหลือ ห้าพัน เนี่ย ไม่น่าจะใช่เครื่องหมายลบแล้วถูกปะน่าจะต้องเป็นเครื่องหมายหารแน่ๆ เพราะฉะนั้นถ้าลองจับหารมานะ ปรากฏว่าอันเนี้ยนะคะ มันเกิดจากการหารสี่อ่าหารสี่นะ เพราะฉะนั้นลองเช็คดูซิว่า ห้าพันยี่สิบสี่ หารด้วยเลขอะไรถึงมีค่าเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก อ่าได้ไหมเอ่ย อันเนี้ยถ้าลองเช็คอีกทีนึง มันก็คือหารสี่เหมือนเดิม นั่นหมายความว่าจำนวนถัดไปก็จะต้องหารด้วยสี่ เพราะฉะนั้น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก หารด้วยสี่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก หารด้วยสี่ จะมีค่าออกมาเป็น สามร้อยสิบสี่ นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้นะ ตอบ choice ข้อขอไข่ คือคิดแบบตรงๆเลยนะคะ อ่า แนวอนุกรมก็จะประมาณนี้เนาะ มีแบบ เลขเยอะๆบ้าง แต่ว่าถ้าใช้เครื่องหมายหารเนี่ย เวลาลดลงมันก็จะลดเยอะมากถูกไหม เพราะฉะนั้นวิธีการดูเนี่ยต้องสังเกตจำนวนตัวเลขก่อน ถ้ามันห่างกันเยอะมากเนี่ย เราจะไม่ใช้ลบละ เราลองเปลี่ยนไปเป็นเครื่องหมายหารดูบ้าง ถ้ามันลงตัวก็ลองเช็คต่อไปเรื่อยๆนะคะ โอเค ส่วนใหญ่ก็ตอบถูกเนาะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ มาติวด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะ เป็นเรื่องของอนุกรมนะคะ แล้วก็วันจันทร์หน้า อ่ะย้ำก่อนนิดนึงนะ วันเสาร์เนี่ยจะเป็นการเฉลยควิสนะคะ แล้วก็วันจันทร์หน้าจะเป็นเรื่องโจทย์คนทำงานนะคะ แบบที่ลงไปในควิสเลย แล้วก็ตั้งแต่วันอังคารเป็นต้นไปนะคะ เราจะเปลี่ยนเวลาไลฟ์นะ เป็นตอนทุ่มทุ่มครึ่งสองทุ่มนะคะ ประมาณนั้นเลย คือช่วงค่ำๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ